สตาร์ทก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะสตาร์ทก่อน
ปล่อยปล่อยปล่อยโอเค
ว้าว
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมา
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan แล้วก็
โพควาโปรดักชั่นครับ
โพควาโปรดักชั่นนะครับเอาโอเคนะเพื่อนวันนี้นะครับเราก็จะมาบินโดรนนะครับซึ่งผมไม่เคยบินโดรนราคาแพงขนาดนี้มาก่อนนะครับซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งไม่ใช่โดรนผมหรอกครับคือโดรนของพี่เขานะเอาไว้ถ่ายรายการหรือว่าอะไรต่างๆนะครับนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย
อ่าโดรนเป็นรุ่น Phantom สี่นะครับของโพควาโปรดักชั่นอ่าแกะเลยครับแกะเลย
โอเคครับผมมากล้องเข้ามา
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ มีอะไรบ้าง
นี่ว้าวของพี่เขามีอะไรบ้างครับอันนี้คือ
อันนี้คือไปลงทะเบียนกับกสทชที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็คือถูกกฎหมาย
ว้า นั่นแหละอ๋อเขาต้องลงทะเบียนด้วย
นะครับ ใช่ลงทะเบียน
ไอ้ที่ผมบินบินนี่มันผิดนะ
ลำเล็กลำเล็กแต่ว่าถ้ามีกล้องต้องไปขึ้นทะเบียนกับกสทชแต่ว่าหมดหมดเวลาแล้วถ้าจะขึ้นถ้าจะไปลงทะเบียนน่ะต้องไปลงทะเบียนที่กรมการบินพลเรือนนะครับ
แต่ลำเล็กก็ไม่เป็นไรครับผม อ๋อนั่นแหละ
ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขเดี๋ยวก็ไปศึกษาเพิ่มเติมตรงนั้นได้
นั่นแหละครับ
อ่า
โอเคก็นี่นะครับโดรน นี่นี่ Phantom สี่
อันนี้ชื่อรุ่น Phantom สี่ครับ Phantom สี่ธรรมดา
Phantom สี่นะครับเพื่อนๆ
จะมีกันชนกันชนหน้า
ว้าว
อ่าอันนี้เป็นรีโมทนะครับซึ่งจะมีโมดูลสำหรับถ่ายทอดสดได้นะครับต่อโปรเจคเตอร์ต่อจอ
โอ้มันถ่ายทอดสดได้ด้วยโดรน ลำนี้ว้าวมันสุดยอดมากแล้วเพื่อนๆ
อันนี้สายนะครับแต่ว่าเราจะไม่ถ่ายทอดสดในวันนี้ <laughs> เราจะถ่ายทอดสดเมื่อมีงานอื่นๆนะครับแล้วแต่แล้วแต่เขาจะให้ถ่ายไหม
อ๋อสายถ่ายทอดสด อ๋อ โอเค
อันนี้คือคือแบตเตอรี่ของมันอ่ะใส่เข้าไปได้เลย
นี่นะครับแบตเตอรี่ของมันโอ้ผมจะมาบินโดรนราคาแพงครั้งแรกผมเสียวมันตกมากแล้วเพื่อนๆโอ้ยังไงก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผม
ถอดอันนี้ก่อนถอดขาสกีมันก่อนอ่าถอด
อ๋อมันต้องถอดขากล้องขาสกีอะไรมันนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะเพราะผมไม่เคยใช้โดรนพวกนี้นะครับเพื่อน
เสียบเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวกดก่อนกดเพื่อให้มันเข้าล็อกแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ
อ๋อมันต้องกดด้วย <laughs> ดูดูดู
อ่าแล้วก็แล้วก็มันจะมีสาย ยู เอส บี นะครับซึ่งเสียบเข้าไปแล้วก็เราจะมี iPhone ซึ่งจริงๆเป็นโทรศัพท์อะไรก็ได้ที่ที่มาเป็นมอนิเตอร์หน้าจอมันนะครับซึ่งเราจะบังคับมันเพื่อดูเพื่อดูกล้องมันเราจะได้เห็นภาพที่เราต้องการนะครับการบินโดรนมีสองมีสองอย่างคือหนึ่งบังคับโดรนแล้วก็บังคับกล้องซึ่งจะไม่ยากถ้า
ว้าว
My Mesuan จะบิน
อ่า น่าจะไม่ยากครับผมผ่านมาเยอะครับผม
อ่า วิธีการเปิดอันดับแรกเนี่ยกดปุ่มสองทีติ๊ดติ๊ดอ่าดูดูดูกล้องนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นก่อน
แต่ธรรมดา ดูกล้องครับเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ calibrate นะครับ แน่กล้อง calibrate แล้ว
ว้าว กล้องมันเชื่อมต่อ
อ่าแล้วก็รีโมท
มันเปิดแล้วครับผม
กดติ๊ดติ๊ด อ่า
เฮ้ยโดรนใหญ่มันต้องกดอะไรแบบหลายขั้นตอนอยู่เนาะ
อ่า
เอาโอเคนะเพื่อนแต่ขั้นตอนแรกต้องบินยังไงบ้างอะไรยังไงครับผม
ขั้นแรกเปิดเปิดแบตก่อน
เปิดแบตก่อน
เปิดแบตเพื่อเพื่อ sync กับรีโมทรีโมทเราก็ต้องเปิดแล้วก็เข้าแอป ดี เจ ไอ นะครับตอนนี้เนี่ย
อ๋อต้องให้มันเชื่อมต่อกันใช่ไหม
ใช่ ถ้ามันขึ้นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าเอ่อ จี พี เอส มันจับได้หมดแล้วก็สามารถบินได้ ซึ่งมัน record record เขาเรียกว่า Return Home อาร์
โอ้โห
ที เอส นะครับ ซึ่งถ้ามันเกิด accident หรืออะไรขึ้นมาเนี่ยแบตหมดหรืออะไรเอ่อสัญญาณมันหลุดอะไรมันก็จะกลับมาจุดเดิมจุดนี้นะครับอ่า
แล้วโอเคนะครับเพื่อนนี่นะครับโอ้
ผมจะฝากโดรนราคา สาม สี่ ห้าหมื่นเนี่ยไว้กับ My Mesuan นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนเป็นพยานนะครับ
โอ้ โอ้ โอ้
ติดตามชม
โอเคครับผมขั้นตอนแรกก็สองนิ้วใช่ไหมครับผม นี่นะครับเพื่อน
ใช่ไหมอ่าถ่ายเลยนะครับ
ลงประมาณนี้นะครับก็กล้องกำลังจับภาพ
อ่าถอยหลังนิดนึงนะครับ
โอเคนะครับผม
เรากำลังจะเริ่มบินแล้วนะครับอ่าสตาร์ท
โอเคนะครับผมเดี๋ยวกล้องจับภาพเลยสตาร์ทก่อนนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะสตาร์ทก่อน
ปล่อยปล่อยปล่อยโอเค
โอ้
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาอยู่นี่มาอยู่นี่
โห มันเสียวมากแล้วเพื่อนๆ ผมตกใจเลย
เอออยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เออเออ
ใหญ่มากๆเลยครับ
เออเดี๋ยวถอยหลังถอยหลังเดี๋ยวค่อยๆดันขึ้นนะดันตัวนี้ขึ้นนะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะดันขึ้นเลยนะ
ค่อยๆดันขึ้น ดันขึ้นดันขึ้นดันดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นโอเค
โอ้โห
ดันขึ้นไปก่อนโอเคหยุดบันทึกบันทึกตัวนี้บันทึก
เริ่มบันทึกเลยนะครับผม
โอเค อันนี้ลง ดันขึ้นอันนี้ไปข้างหน้าข้างหลังนะครับผมอันนี้ speed breaker โอเคถ่ายได้เลยนี่มาถ่ายที่นี่มาถ่ายนี่
โอเคครับผม อ่าโอเคเพื่อนๆมันมันขึ้นแล้วครับตอนนี้โอ้ขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูครับผม
อันนี้ไม่ข้างนี้ไม่ต้องบังคับนะดันลงดันลง ดันลงอีกโอเคให้มันอยู่เสมอกล้องคลิปก็จะอยู่ข้างหน้าถอยมาถอยมาถอยอันนี้ถอยเออต่ำลงมาอีกต่ำลงมาอีก เอออ่าพูดเลยพูดเลยเนี่ย
ว้าวเพื่อนๆดูครับ ลมมันแรงมากๆเลยครับผม
นิ่งมากลองลองปล่อยมือซึ่งโดรนลำนี้เนี่ยมันจะนิ่งมากลองวางรีโมทครับ ซึ่งมันมันมันอยู่ได้ด้วย จี พี เอส นะครับซึ่งที่เป็นสีเขียวเมื่อกี้มันคือ จี พีเอส
โอ้โห
มันจะนิ่งมากนะครับ อ่า
อันนี้ถ้าเราดึงไปมันจะกลับมาไหมครับ
ลองดึง
เอาโอเคนะเพื่อนๆเมื่อกี้นะครับ memory card เต็มก่อนนะครับ memory กล้องนะครับซึ่งคราวนี้ผมจะลองบินใหม่อีกรอบนะครับดูดูดู อันนี้นะครับอันนี้คือหมุน
อันนี้ สูงต่ำหมุนกล้องซ้ายขวา
อันนี้ อันนี้สูงต่ำนะครับเพื่อนๆ
นั้น อันนี้อันนี้ อันนี้ซ้ายมือสูงต่ำ
อ๋อ ลองหมุนกล้องครับผม
อันนี้หมุนลำหมุนลำ
หมุนลำครับเพื่อนๆ
กล้องคุมกล้องได้อันนี้คือกล้อง ตัวคุมกล้องลงหมุนลง
อ๋อดูนะครับผมจะลอง หมุนกล้องขึ้นครับผม
อ่าหมุนถ้ากดลงเนี่ยเป็นมุมต่ำ
นี่ลอง
เออลองเออนี่
ลองหมุนกล้องลงครับเพื่อนๆ โอ้
มาถ่ายเราก็ได้มาถ่ายเราก็ได้
ได้ได้ได้ ทางไหนเนี่ย
ต่ำลงอีก เออหมุนหมุนหมุนอีกหมุนอีก นี่เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้เจอตัวเองแล้วเพื่อน ต่ำลงนิดนึง เดี๋ยวผมต้องดูด้วยโอ้โห ของมันแพง
ถ้าเป็นอะไรขึ้นมานะ
No
ไม่มีอะไรใช้งานแล้วนะครับไม่มีคนใช้งานมีลำเดียว
ใช่ ใช่แล้วครับผมโอเคเพื่อนๆตอนนี้มันก็เริ่มมืดขึ้นแล้วนะครับซึ่งพระอาทิตย์ตกดินเมื่อกี้นะครับ โอเคโอเคผมว่าผมแบบ เริ่มขับขี่เป็นแล้วนะครับ ผมเริ่มบังคับเป็นแล้วเพื่อนๆนี่ ก้มกล้องลงโอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมจะลองลงจอดนะครับเพื่อนๆ
ขึ้นมันไม่เรียบเดี๋ยวพี่จับให้
โอเคผม
จอดได้ไหมอ่ะ เอาชนกันเนี่ยอ่าชนต่ำลงมาต่ำลงมา
ตามลงมานะเพื่อน
เอาเอาหัวมามาเป็นเราก็ได้ ต่ำลงอีกต่ำลง
ตามลงครับเพื่อน
ต่ำลง ต่ำลงต่ำลง แล้วก็หันหันลำมาทางนี้หันลำมามาทางขวาเออหันไปอีกมาดันมาทางขวา ต่ำลงต่ำลงเงยกล้องขึ้น โอเคต่ำลง ต่ำลงต่ำลง โอเค
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาจับนะครับผม
เดี๋ยว ต่ำลงอีกต่ำลงอีกต่ำลงอีก
ตามลงอีกนะครับ
ต่ำลงโอเคโอเค
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ
เมื่อกี้ถ่ายให้กว้างนะถ่ายให้กว้างถ่ายให้เห็นทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราจะหยุดกันแล้วนะครับ
พร้อมไหม กลัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคพร้อมพร้อม
โอเคจับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะหยุด
เฮ้ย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 ปล่อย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  เออ
<laughs> โอ้โห
เกือบ เกือบจะไม่รอดนะครับพี่น้องเกือบจะไม่รอดเลย
เกือบจะบินขึ้นอีกแล้วเพื่อน โอ้
กลับมาแล้วนะครับ
ดูดูดูเดี๋ยวก่อนผมบันทึกวิดีโอของโดรนเลยนะครับผม
อ่าหยุดแล้ว
ว้าวโอเคหยุดเรียบร้อยนะเพื่อน
โอเค อืม
โอ้ผมบินอย่างเสียวครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากผมคิดว่าเพื่อนๆคนจะชอบใจนะครับซึ่งก็สำหรับใครที่แบบอยากจะรู้ว่าพี่เขาแบบทำเกี่ยวกับอะไรซึ่งพี่เขามีทั้งช่อง YouTube แล้วก็มีแฟนเพจด้วยใช่ไหมครับผม
อ่าอ่า ครับผมช่อง YouTube ไปกดติดตามที่โพควาโปรดักชั่นนะครับซึ่งก็กำลังอัปเดตผลงานเรื่อยๆส่วนแฟนเพจเนี่ยก็เป็น Facebook พิมพ์ว่าโพควาโปรดักชั่นเป็นภาษาไทยเลยก็จะมีผลงานการถ่ายรายการอีเวนต์ต่างๆมากมายลงในนั้นนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบก็เข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ
ลง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็
<laughs> ครับผม
Facebook นะครับสามารถติดต่องานแบบพวกถ่ายอะไรได้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่เป็นงานแล้วแต่งานแต่งานบวชงานอีเวนต์รายการได้หมดครับก็ลองลองลองไปชมผลงานก่อน
ไปชมผลงานครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรต่างๆนี่แหละโอเคเอาละสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากถ้าชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราแล้วก็แชร์ไปเพื่อนๆดูและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง
<laughs> อืม
YouTube My Mesuan นะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วของพี่เขาด้วยนะไปไปไป